So you have to find the three brightest lights there that make the triangle.
These ones.
Mm-hmm. And that's where the Milky Way is.
Supernova คือการระเบิดของดาวฤกษ์เมื่อสิ้นอายุขัย ดวงดาวจะเปล่งแสงสว่างจำนวนมหาศาล และระเบิดรัศมีออกมาเป็นแสงสว่างวาบเพียงแค่ชั่วครู่ ก่อนที่ดาวทั้งดวงจะหายไปตลอดกาล แต่ความหมายสำหรับพวกเขาเปรียบเสมือนการออกเดินทางสำหรับสร้างความทรงจำครั้งสุดท้าย เพื่อให้ความงดงามเหล่านั้นคงอยู่ สมบูรณ์แบบที่สุด ก่อนที่ทุกอย่างจะเลือนหายไป และไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม
If you had one wish in the world, what would it be?
I wish this holiday wouldn't end.
So can you tell that it's gotten worse?
Supernova ยังถือเป็นการโคจรมาเจอกันของสองสุดยอดดวงดาว ที่คอยประดับความดีงามให้กับวงการภาพยนตร์อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นโคลิน เฟิร์ธนักแสดงมาดอบอุ่น เจ้าของรางวัลออสการ์จาก The King's Speech กับบทบาทของแซม ผู้ที่กำลังจะถูกลืม เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะอยู่กับคนที่เขารักจนวันสุดท้าย สแตนลีย์ ทุชชี่ นักแสดงเจ้าบทบาท และยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์จาก The Lovely Bones และบทบาทขโมยซีนจาก The Devil Wears Prada ในบททัสเกอร์ ผู้ที่กำลังจะลืมทุกอย่าง และความทรงจำของเขากำลังจะหายไปตลอดกาล
It's not fair to you.
It's not about fair, it's about love.
No, Sam.
I want to see this through with you to the end.
หนึ่งคนเจ็บปวดจากการลืม อีกหนึ่งคนปวดร้าวจากการจะถูกลืม มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในภาพยนตร์รักที่จะทำให้ทุกหัวใจเดินต่อไปข้างหน้า
You know, a very wise man once said, "We will not starve for lack of wonders, but from lack of wonder."
Supernova กอดให้รักไม่เลือน เจ็ด ตุลาคมนี้